เวฟ125 S หัวเถิกนะครับ เครื่อง 54 นะครับ ท่อแท้พาหมกนะครับคาบูเดิมนะ เล่มชุดโอนครบนะครับ ภาษีเต็มนะครับ ไม่ขาด กล่องไฟโซนิกนะครับ ชุดสีพอได้นะครับ มีตำหนิตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ชิ้นหนึ่งนะครับ แบตเพิ่งเปลี่ยนนะครับ ไฟเกียร์ขึ้น ท่อแท้นะครับ ชิ้นนี้คาร์บอนนะ ไม่ใช่เคปลานะครับ ครอบโซ่ อาร์มยืด2นิ้วนะครับ